เล่นน้ำก่อนเลยค่ะ เล่นน้ำสระก่อนเลย เอ้ยอย่ามาเล่นบ้าง นะคะ ร่มรื่นดีค่ะที่นี่ อากาศดีมากๆ นะคะถ้าเป็นลูกค้าของที่นี่ก็สามารถนั่งชิลได้เลยนะคะ นั่งชิลตรงนี้ได้เลย ชิลมาก บรรยากาศดีค่ะแต่วันนี้จะเอาเก้าอี้มาด้วยอย่าไปนั่งริมหาดเลยดีกว่า1,000 บาทนะคะเตียงโอเคเตียงกว้างค่ะ เตียงใหญ่ อาหารเช้าก็มีนี่ค่ะข้าวต้มหมูข้าวต้มปลา เดี๋ยววันนี้เราจะทานข้าวต้มปลากันเนาะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Luckjeab pha theiyw อีกตามเคยนะคะ ไปทุกที่ที่มีทางค่ะ วันนี้เจี๊ยบก็เดินทางไปขึ้นเขาคิชฌกูฏมานะ รู้สึกว่าอ่อนล้านะคะ ก็เลยมาหาที่พักริมทะเลค่ะ อยู่ที่โฮมแอทจันนะคะ นี่ค่ะ เป็นที่พักติดชายหาดเลยนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำราคาเบาๆอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ไปเดี๋ยวจะไปดูพาไปดูบรรยากาศของที่นี่เนาะว่าน่าพักขนาดไหนทุกคนใครที่เดินทางมาพักหาดเจ้าหลาวนะคะ ก็สามารถแวะมาพักที่นี่ได้นะคะโฮมแอทจันค่ะ นี่เขาก็จะมีห้องพัก ชั้น2แบบนี้นะคะ แล้วก็มีชั้นล่าง มีอยู่2อาคารนี่ส่วนเราจองมาได้ห้อง22กับ23นะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องที่ติดกับสระว่ายน้ำเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินชมด้านล่างก่อนนะคะทุกคน นี่คอปเตอร์เร็วมาก ลงสระแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่ติดกับสระว่ายน้ำเลยวิวสระว่ายน้ำนะคะ ห้องนี้จะจองมาไม่ทันค่ะทุกคน อันนี้เต็มก่อนค่ะ นี่ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นจะเป็นคล้ายๆห้องแฝดค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือสระว่ายน้ำของที่นี่นะคะ สระว่ายน้ำค่อนข้างกว้างพอสมควร เป็นไงครับ เป็นไงครับ ลึกไหม อันนี้มันสระผู้ใหญ่นะสระเด็กอยู่นู่น แล้วก็จะมีลานกิจกรรมกลางแจ้งตรงนี้ด้วย สามารถสั่งอาหารมาทานตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นจุดชมวิวมองเห็นหน้าหาดเลยนู่น อันนี้มันจะอยู่ติดหาดเลยนะคะ สามารถเดินไปได้เลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเดินสะพานข้ามไปตรงนี้ก็จะเจอทางลงหาดสาธารณะเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเจ๊จะพาทุกคนไปเที่ยวหาดตอนนี้เจ๊เหนื่อยมากทุกคน ขออนุญาตเข้าห้องพักแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่าให้มีแรงก่อนนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพา ไปที่หาดช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้รู้สึกว่าเห็นทางคนดูแลบอกว่ามีกิจกรรมวิ่งด้วย เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูนี่คอปเตอร์ fast มากเล่นน้ำก่อนเลยค่ะ เล่นน้ำสระก่อนเลย เหมานะคะวันนี้คอปเตอร์เหมาสระ อย่ามาเล่นบ้าง นะคะร่มรื่นดีค่ะที่นี่ อากาศดีมากๆเหรอ
ค่อยลึกเนี่ย ดูเนี่ย
น้ำเย็นไหม
เย็น ดูนะ แต่ตรงเนี้ยลึกนู่นอ่ะ
เนี่ยค่ะสำหรับห้องฝั่งนี้ก็เต็มหมดนะคะแต่ลูกค้ายังไม่มานะคะ ส่วนเราได้มุมนู้นก็จะมองเห็นวิวสระเช่นกันแต่มันอยู่มุมสูง ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องของเราก่อนว่าภายในห้องเป็นยังไงเพราะเราเพิ่งมาถึงเนาะ ปล่อยให้คอปเตอร์เขาเล่นน้ำไปก่อน ไปค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องของเรานะคะ บรรยากาศดีค่ะขึ้นมาด้านบน ที่นี่สะอาดค่ะ ว้าวห้องของเราก็มองเห็นสระว่ายน้ำด้วยนะทุกคน นู่นมองเห็นคอปเตอร์เลย คอปเตอร์เล่นน้ำอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ฮ่าอยู่ คอปเตอร์เล่นน้ำเหมาสระอยู่คนเดียวห้องของเราเป็นมุมสูงนะคะสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็มองเห็นวิวทะเลได้เลยค่ะ นู่นมองเห็นวิวทะเลมุมนู้นเลยก็คืออยู่ติดกับหาดสาธารณะนะคะเดินตรงไปก็เป็นทางลงหาดนะคะ นี่ บรรยากาศรวมๆของที่นี่นะคะร่มรื่นค่ะต้นไม้เยอะ รู้สึกว่าจะร่มรื่นแล้วด้านหน้าก็จอดรถด้านหน้าได้เลยนะคะเข้ามาก็จอดรถได้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเราดีกว่า ห้องเราจองไว้2ห้องนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าจะว้าวหรือเปล่านะคะทุกคน นี่ ว้าว ว้าวเลยค่ะในราคา 1,000 บาทนะคะเตียงโอเคเตียงกว้างค่ะ เตียงใหญ่ นี่ แล้วก็มีตู้เย็น ตู้เย็นหลังใหญ่ด้วยนะคะทุกคน แล้วมีไดร์เป่าผม ก็คือที่ชอบก็คือมีไดร์เป่าผมเนี่ยค่ะ แล้วก็มีไฟฉายไว้ให้เราแบบว่าเดินไปเที่ยวชายหาดตอนกลางคืนด้วยนะ นี่มีทีวีก็ปกติมีโต๊ะ ให้นั่งเล่นแต่มาดูมุมนี้ค่ะพิเศษมีระเบียงค่ะทุกคนไม่ใช่มีระเบียงมีหน้าต่าง ให้ชมวิวมองแอบเห็นทะเลนิดๆเนี่ยค่ะสามารถมองเห็นวิวทะเลได้เลย นี่มุมนี้แอบเห็นทะเลนิดนึงค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำว้าว ห้องน้ำโอเคเลยนะคะทุกคนสะอาดค่ะ นี่ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีน้ำยาล้างมือยาสระผมแชมพูอาบน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ นี่ที่สำคัญมีร่มด้วยทุกคนเวลาฝนตก หรือว่าแดดออก ไปกลางชายหาดได้ใส่ใจค่ะ นะคะโอเคเลยรวมๆแล้วโอเคมาก ค่ะมีราวตากผ้า พอเราเห็นห้องแบบนี้แล้วเนาะรู้สึกอยากจะพักผ่อนขึ้นมาเลยค่ะทุกคนรู้สึกเหนื่อยล้ามาทั้งวันเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆเจ๊จะพาไปที่ชายหาดนะคะเดี๋ยวเจอกันที่ชายหาดช่วงเย็นนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้ก็จะ5 โมงเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเจ๊จะพาทุกคนไปที่หาดนะคะ ไปดูบรรยากาศริมหาดกันเลยค่ะ คอปเตอร์ยังเล่นน้ำอยู่เลยทุกคน คอปเตอร์ ไปหน้าหาดเร็ว ยังไม่ยอมเลิกเล่นน้ำ สระที่นี่ปิด4 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นกันตอนดึกๆเดี๋ยวเราไปที่ริมหาดก่อน สามารถเดินมาแบบใกล้มาก
แม่ ดูนะ คอยดูนะ คอยดู
นี่ทุกคน เดินไปตรงนี้ก็เห็นหน้าหาดแล้วค่ะ เอ้ยนี่ต้องมาถ่ายรูปตอนกลางคืนเนาะเขามีไฟ เนี่ยมุมนี้อ่ะ คอปเตอร์ดูลูกอะไร เนี่ย มีลูกด้วย แต่ว่าลูกจริงหรือลูกปลอม ลูกปลอม <laughs>
อุ้ยหนาว หนาวอ่ะแม่
เนี่ยค่ะ ถ้าพักที่รีสอร์ทเราสามารถเดินตรงไปตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคน ก็คือมีอยู่สองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็ของโฮมแอทจันเหมือนกัน นี่ แต่ด้านข้างก็จะเป็นที่ทางลงหาดสาธารณะเนาะ สำหรับใครที่ไม่ได้พักที่นี่ก็ลงด้านข้างได้เลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าหาด อุ้ยลงมาแล้วเย็นสดชื่นทุกคน บรรยากาศดีมาก อุ้ยน้ำขึ้นอ่ะ น้ำเยอะเนาะ ปีนี้น้ำเยอะอะค่ะ นี่ เขาก็มีที่นั่งให้ตรงนี้ด้วย นะคะ ถ้าเป็นลูกค้าของที่นี่ก็สามารถนั่งชิลได้เลยนะคะ นั่งชิลตรงนี้ได้เลย ชิลมาก บรรยากาศดีค่ะ แต่วันนี้จะเอาเก้าอี้มาด้วย อย่าไปนั่งริมหาดเลยดีกว่า คนวันนี้เขามีกิจกรรมวิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เขาวิ่งกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าวิ่งไปถึงไหนนะคะ วันนี้ค่อนข้างลมแรงนะคะทุกคน บรรยากาศหาดเจ้าหลาวคลื่นก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะคะ นู่นดูสิทุกคน ค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆ เต็มหาดเลยค่ะ อ๋อ วันนี้เขามีกิจกรรมวิ่ง นั่นไงเขามีนักวิ่งวิ่งมา หลังจากที่เราดูกิจกรรมวิ่งชายหาดแล้วนะคะ เราก็มาดูพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้านะคะ อาทิตย์กำลังตกกระทบน้ำทะเลกับคลื่นที่กำลังซัดสาดเข้าสู่หาดทรายนะคะ ทุกคนคลื่นวันนี้ของหาดเจ้าหลาวสวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็ลมเย็นด้วยค่ะ ดูสิ คลื่นแรงมากๆเลย ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะโฮมแอทจันทร์ อาหารเช้าก็มีนี่ค่ะข้าวต้มหมูข้าวต้มปลา เดี๋ยววันนี้เราจะทานข้าวต้มปลากันเนาะ นี่ข้าวต้มปลา ร้อนๆน่าทานมาก แล้วก็มีผัดกะเพราด้วย มีสลัดมีไข่ ค่ะ แล้วก็มีเบรคฟาสต์ตอนเช้าเนาะ ตรงนู้นก็ได้มั้งคะ ตรงนู้นค่ะ ค่ะสำหรับอาหารเช้าเนาะสามารถเลือกทานได้ตามใจชอบเลยนะคะ จะไปหาอาหารเช้า บรรยากาศก็ล็อบบี้อยู่ด้านล่าง น้ำก็มีน้ำส้ม แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็มี coffee อยู่ตรงนี้นะคะสามารถทานได้เลย coffee อยู่ตรงนี้ ค่ะสำหรับอาหารเช้าที่นี่นะคะรวมกับราคาค่าที่พัก 1,000 บาทนะคะอาหารให้เลือกเยอะเลยแต่เจี๊ยบทานได้แค่นี้ค่ะ นี่มีหลากหลายเมนูเลยที่เราพาชมเมื่อกี้นะไปทานข้าวกัน รสชาติอร่อย เดี๋ยวหลังจากที่เราทานข้าวเนาะจะพาไปต่อเดี๋ยวดูบรรยากาศล็อบบี้ว่าคนเยอะมากๆเลยที่นี่ ค่ะอาหารเช้าที่นี่นะคะอร่อยมากๆเลยแล้วก็เปิดตั้งแต่ 7 โมงถึง 10 โมงนะคะสามารถลงมาทานได้เนาะ เนี่ยเจี๊ยบก็ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินย่อยชมบรรยากาศเช้าๆนิดนึง เดี๋ยวค่ะ บรรยากาศสระว่ายน้ำก็ยังมีเด็กๆเล่นอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าที่นี่เช็คเอาท์เที่ยงเนาะ ก็ชิลๆกันเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เจ๊ก็จะเช็คเอาท์ออกไปแล้วก็จะไปพาทุกคนไปเที่ยวที่เนินนางพญานะคะ ตามเจ๊ไปนะคะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่มาเจ้าหลาวไม่ควรพลาดนะคะ เนินนางพญาค่ะ ไปดูวิวสวยๆกันค่ะ ค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปเที่ยวต่อเนาะเจ๊ก็พาทุกคนมาแวะดูทะเลหาดเจ้าหลาวเนาะอันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 18 นะคะ ทุกคนทะเลสวยมาก ดูสิคลื่นแรงด้วยแล้วก็น้ำเป็นสีฟ้าน้ำใสมากๆเลยค่ะ ก็เลยพามาเดินเลาะหาดอีกรอบนึงเนาะบรรยากาศเช้าๆแต่อาจจะไม่ได้เล่นน้ำนะคะเดี๋ยวจะพาไปจุดชมวิวค่ะ อันนี้แวะให้มาดูทะเลช่วงเช้ากันก่อนนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคน ฟ้าสวยด้วย วันนี้ฟ้าเป็นสีครามเลย น้ำใสเหมือนเดิมนะคะสำหรับเจ้าหลาว คอปเตอร์ ไปค่ะ เราไปต่อกันค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เจ๊ยบก็อยู่ จุดชมวิวเนินนางพญาแล้วนะคะ เรามองไป ตรงนู้นจะมีจุดกางเต็นท์ด้วยทุกคนสำหรับสายแคมป์นะคะ ที่มาสามารถมากางเต็นท์ตรงนี้ได้ นู่น ไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวด้านบนนะคะ จุดนี้ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเนาะ อ่าวคุ้งกระเบน ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดที่สวยงามเลยนะคะ นี่เห็นทะเลกว้างมาก ว้าว ทะเลสวยอะทุกคน ทะเลสวยมาก วันนี้ทะเลสวยมาก แล้วก็ฟ้าก็สวยค่ะ อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันนะคะ ด้านบนก็จะมีให้คล้องกุญแจเนาะ เป็นจุดชมวิวด้านบน จุดนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ สวยงามมากๆเลย
ตรงนี้ ลุงชาติเลยชาติ
ว้าว เห็นถนนสวยมาก ดูสิ ฝั่งนี้สวยเลยค่ะ เด็กๆเล่นสไลเดอร์กัน บริเวณจุดนี้ก็จะมีคนเอากุญแจมาคล้องเนาะ เนี่ยค่ะ คู่รัก ไป เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ มุมนี้ก็สวย เนี่ยค่ะ สวยมาก น้ำใสมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นมุมสูงที่เราจะมองเห็นทะเลได้กว้างมากๆ เนินนางพญานะคะ เนี่ยค่ะ ผู้คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมไฮไลท์นะคะ ที่ใครมาก็จะต้องมาถ่ายจุดนี้นะคะ ก็คือมุมนี้จะสวยมากๆเลยค่ะ มุมนี้จะเห็นถนนด้วย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาจุดชมวิวตรงนี้นะคะ ใครที่มาแวะพักหาดเจ้าหลาว ส่วนเจี๊ยบเองมาเที่ยวเขาคิชกูฏแล้วก็แวะมาพักที่หาดเจ้าหลาว แล้วก็แวะมาชมวิวตรงนี้ชิลๆเลยค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ หากชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามไว้เป็นกำลังใจ ให้กับช่อง Luckjeab pha theiyw ด้วยนะคะ ไปทุกที่ที่มีทางค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวขอดื่มด่ำกับวิวตรงนี้ก่อนนะคะ